ครับผมตอนนี้ผลฐานนะครับ นี่คือทีมงานของกระรอกน้อยนะครับผม
อ่าอ๋อขอขอบคุณนะครับคุณคงเดชทองสุดนะครับ จากอำเภอราศีสไลย นะ มาเที่ยวงานประเพณีวัดพระนกุศล ร่วมทำบุญนะครับสองร้อยบาทนะขอบคุณขอบคุณนะครับ เออ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะเอาพี่น้องนะทยอยเข้ามานะครับทยอยมา ทยอยและขอรายการนะครับคณะกรรมการเราก็ได้พร้อมจะเตรียมนะครับ นะ ฝากประชาสัมพันธ์หาเสียอามเด้อ ทีมงานหิวน้ำ เอาเอาน้ำน้ำหนึ่งขวดเด้อ
นี่เป็นบั้งไฟปิดท้ายรายการนะครับสำหรับมือนี้ กระรอกน้อย เอาให้พี่น้องคุยกันเสวนากันนะครับคาบังงอบักทุเรียนนะครับ จุดบางนี้ส่งพี่ส่งน้องกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
มาร่วมทำบุญน้ำกันนะครับสองร้อยบาท นะ ขอบคุณขอบคุณนะครับท่านกำนันครับ ขอบคุณครับขอบคุณช่างขาว เออช่างขาวนะครับ ช่างสี ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ใกล้ ได้หลายๆ กระรอกน้อย บวกพนาทรัพย์ ปิดท้ายรายการในงานประเพณีของ ผู้นำบ้านคูสระ ทุกจุดต้องลงเรียบร้อยขอเชิญเป็นโชคดีสามสองหนึ่งไป เปิดตัวน้ำต่อก็ได้ น้ามันสายมันตีกันว่ามันหันนี่ มันแข็งว่าตัวน้ำต่อเลย เอาไหมเบ้อ เอาไหมเบ้อ สามสองหนึ่งไป
สองเทื่อแล้วบ่เข้า
ขออนุญาตนะครับ คนสูงสูงให้ซาซาตัวไกลๆได้เยอะๆทุกการรายการก็ลอกน้อยสามสองหนึ่งไป ไปแล้วจ้า ไป ไปครับ ไปอีก เยี่ยมมากๆท่าน
ราคาวันพ่อไป ไป
กำลังดูเสือเพื่อนรัก
ไล่สูงกับหน้าสี่
สวยงามมากๆ
กูยี่เว้ยกูไม่ได้ยี่กูถอด พ่อ พ่อโอ้ นี่ตัวเขาจะว่าบังไฟ
การเดินทางเยี่ยมมากๆกระลอกน้อย ลางไป ลางไปอีก ปิดเรียบร้อย
ลูกสาวได้ มึงจะมาวนกู
ครับบ่ขอได้ถอนก็บอกโอ้เสียดายดิ หางดู
เบิ่งข้อครับโอ้ยข้อสุดยอดเลยครับ
เราอะไรคนสั่งผมสี่เจ็ด
หัวใจเปิดเรียบร้อย
ไล่ไล่สูงมันสั่งผมหน้า
บินได้สูงมากๆท่าน กระลอกน้อยทุกท่านรายการได้สวยงามมากๆ
สุดยอดของการเดินทางเลยครับ
ลดระดับเบาๆ แน่นอน
ทุ่มครึ่งสิฮอดพื้นบ่ท่านกำนันเลย เป่าข้าง
เบิดอีกขวดใหญ่หนึ่งบ่เบิดหรอก
กินเราอีก เบิดอีกขวดใหญ่นึงก็บ่ลงนะครับ มันคือนิ่งครับถือว่า
วนไว้วนรับไว้
หางมันบกง โยกไว้โยกไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนับเริ่มไม่ได้ปลายแล้วนะครับ
อย่าเปลี่ยนนิสัยนะ
สามสิบผ่านไป โยกเบาๆลงเบาๆ หมุนหนาหมุนหนากระรอกหมุนดีๆ
อันตรายแห้งนี่
หางมันซื้อ
เบาแล้ว หัวดำแล้วหัวดำแล้ว เวลานี่เวลา
หาสีผ่านไป
โอ้สี่ร้อยสิบห้า นี่ครับ เกิดมาดูดีโอ้ยผมกำลังแนบเห็นมันแนบไกลหด
สี่ร้อยร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไป
สิบวิ
ตาม
เกินเศร้า
ตามตามคาดหมายนะครับ
บ่เกินเศร้าบ่เกินเศร้าครับ
ยังทำเวลาได้ทันเด้อ ตามลงมา เติม สี่ร้อยสิบห้า แน่นอน
กระรอกน้อยนะครับผม สี่ร้อยสิบห้า คะแนนนะครับผมกระรอกน้อยนะครับสุดสุดหน่อยนะครับผม
อ่ามือนี้เพิ่นก็ได้เดินทางมา
นี่คือกอดก้อนเมฆบังที่สี่นะครับผม
ร่วมงานประเพณีบั้งไฟกุศลนะครับแล้วก็ได้ร่วมทำบุญ นะสมทบทุนต่อยอดนะครับมณฑปอาจารย์สายหลวงปู่สายเกสาโล เป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทนะขอบคุณขอบคุณนะครับท่านกำนัน ให้ย่อย่อยิงยิงให้โอนต้นเด้อ ให้โอนต้นชาวบ้าน
ครับทีมงานกอดกองนี่บังที่สี่ท่าน นะ เราผ่านพ่อบังท่านดู นี่บังที่สี่ <laughs> เอาเด้อบ้านเจ้าของทุกที คุณสวัสดิ์รัตนวันคุณบังอรัตนวันนะครับผู้ให้การสนับสนุนบังนี้ โอ้ กับประธานบางนี้กับมดชนละบางนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่าน สายตรวจตำรวจไทยครับ ท่านดาบตำรวจไพวันเขากลาง ร่วมทำบุญนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ ขอบคุณขอบคุณนะครับท่าน ดาบตำรวจเท่า
ครับขออนุญาตทางของการเตือนเลย
ไพวันเขากลาง พี่น้องเขาจากแม่น้ำดาบเกาะนะครับดาบเกาะนะ ขอบคุณขอบคุณครับ
กับทางทางเครื่องเสียงขอเปิดเพลงให้ก่อนก่อนเมฆนะ ก่อนก่อนเมฆนี่พระเพชร
โดยท่านสวัสดิ์รัตนวัน คุณบังวรรัตนวัน นส ทิ พิทวัฒน์รัตนวัน นส สายศรีมาพรรัตนวัน นำมาจุดถวาย ในงานประเพณีของชุมชน คู่สะปีหกเจ็ด ขอให้คนสูงสูง สูงซาซาทำเวลาทำคะแนนหลายๆขอให้ผ่านด้วยเถิดผ่านด้วยเถิดจุดมาสามบัง บ่ผ่านพอบัง บังนี้เป็นบังที่สี่ ขอทีมงาน จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปแล้วจ้า เบาเบาลูกเบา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  พี่เลย อ่า ลามไปก่อนลูกตัวเลยยี่สิบเอ็ดนึงลามไปลามไป เดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาลูกอย่ายึกยักอย่ายึกยัก ช้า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  กอดก้อนเมฆมันจะต้องสุดท้ายเลยนะมันนี่เลย เจอไปหมดให้หมดหน้าใช่ไหม สมควรแก่เวลาแล้วเร็วเลยโอ้ยบอกง่ายครับ จะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือใบหวยนะครับรูปหัวใจ หางดู ขันบังในหัวพานนี่หมดแท้ละ ล้อรถตูน เลขแปดสิบเพียงดูดนมตามได้แล้ว กันช่วงกลางหางไฟใหม่นั้น โอ้ยรอบบาทเนาะรถจับพื้นมือเนาะเนาะ ช่วงกลางหางไฟใหม่นะครับ
ขาดออกนี่สิดีหรือบ่ดีก็ต้องติดตาม โอ้ย สมือนี่มันมันเบิ่งหลายอย่างนั่น ไฟใหม่หางไปเรื่อยกับเบาไปเรื่อยกับนี่ บางบางบังไม่แล้วก็เสียบก็มี บางบัง ไม่แล้วว่าอยากลง กิ้งไป บนล่างนี่ท่าน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยประคองตัวได้ ช่วงนี้เนี่ยเบาเลย
ครับพี่น้องเห็นเบิ้งบั้งไฟบางนี้เบิ้งเลขหกสิบนะท่านเด้อ สามร้อยผ่านไป เบิ้งเลขหกสิบท่าน นี่ โอ้ยยังไม่หอดพี่ยังมาท่านดับอยู่เลย อย่าไปใหม่เพื่อนมาเด้อ
ตามกรรมการ ไอ้กรรมการบาตามเบิ่ง
ยังทำเวลาแล้วท่านเด้อ เอ้ยจะเป็นลมดีครับ เอิด ฮึม สามร้อยแปดสิบ
ขอบคุณนะครับผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
กอดก้อนเมฆบังที่สี่นะครับผมสามร้อยแปดสิบนะครับผมบังที่สี่นะครับของกอดก้อนเมฆนะครับผม
กัน นะครับสมทบ